見せてやろ
นี่อัญเชิญงูกูไม่ได้เบียวแต่กูแค่เป็นหนึ่งเดียวกับงูจงอาง
う。お前はここから逃げられない。
What the fuck โอเคก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผม เออ วันนี้ก็มีกล่องใหม่เข้ามานะครับ กล่องใหม่ก็คือผมแอบเปิดไปแล้วนะ โลที่สามก็เลยได้ตัวนี้มานะครับเป็น Stand Eater นะครับที่ ไม่ค่อยมีความสำคัญต่อเนื้อเรื่องแต่ว่า เอ้ยก็สำคัญแหละเพราะว่าหนึ่งเลยมันเคยฆ่าเบียคุยะได้นะครับ เนี่ย คือตัวนี้แหละ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ดูมันมีสามตัวหลักก็คือเนี่ยไอ้สามตัวนี้ เป็น Stand Eater นะครับผมจำได้แค่ อี ไออีอีซอมบี้อ่ะ มันชื่ออะไรวะช่างมันเถอะอีซอมบี้อีใช้ความมืดแล้วก็ใช้พิษเนี่ยสามตัว ผมจำชื่อมันไม่ได้นะครับประมาณนี้แล้วที่เหลือก็จะเป็นประมาณนี้นะเด่นๆที่แบบว่าเป็นเป็นเศษห้าดาวมาก็เป็นอิจิโกะนะครับหน่วยศูนย์สองตัวนะแล้วก็ฮิสึกายะ แล้วก็ปู่ยามะตอนแบบเออ ตอนเข้าเรือนจำมาตอนวัยหนุ่มอ่ะ เอาซะพูดซะเสียอะไรเฮีย เนี่ยสามตัวนี้นะ ผมเปิดได้แล้วตัวหนึ่งนะเออแบมบี้จังเออแบมบี้จังไอ้นี่ชื่ออะไร อัสนอย ไม่รู้อ่ะกูอ่านไปก่อนอะ ไม่รู้แม่งชื่ออะไรจำไม่ได้ นักลอว่ะ นักลอว่ะ ช่างเถอะตอนนี้มีอยู่ห้าร้อยเพชรนะก็ได้น่าจะได้การันตีอยู่ ขออีกตัวนึงได้ปะผีเสื้อโอ้ อุ้ยห้าดาวอยู่ ก็ห้าดาวอยู่เด้อ
黒崎一護
โอ้
死に。
มึงตะโกนชื่อมาขนาดนี้ ไม่เหรอเฮ้ยกูไม่เคยเปิดได้ร่างนี้เลยเหรออิจิโกะอะ ถามจริง ไม่เหรอวะ หนึ่งสองไป เอ้าแต่พี่แกบอกว่าใหม่ก็ใหม่แล้วกันโอ้โห
業火のゆえ。
หุ้ย ผีเสื้อตัวเดียวก็ออกได้นะห้าดาวครับท่านผู้ชม โอ้โหยามาโตะเกนริวไซนั่นเองนะครับผม นะประมาณนี้เดี๋ยวการันตีเนี่ย ไว้ตอนผมมีเพชรก่อนนะ เพราะว่าถ้าทุกคนได้เห็นคลิปที่แล้วเนี่ย เพชรกูหมดไปกับกล่องนี้ดูยี่สิบหกโลโอ้ยยี่สิบห้าโลนะ บวกกล่องนี้อีกสิบโล นะไม่ต้องพูดถึงเลย เพชรแม่งหมดแบบหมดก๊อกหมดตูดอะเออ ผมไม่ได้เอาเพชรไปใช้เรื่อยเปื่อยนะทุกคนเนี่ยให้ดูตัวละครอ่าให้ดูตัวละคร เออ กูไม่ได้เอาเพชรไปใช้เรื่อยเปื่อยเด้อดูดูตัวละคร เออ เอ อาจจะบอกพี่แต่มันก็ไม่ได้เยอะนี่ ใช่ครับ รหัสนี้เพิ่งสร้างก็คิดดูอันนี้ขนาดกูเพิ่งสร้างกูมีเยอะขนาดเนี้ยคิดดูว่ากูต้องไม่ได้หลับไม่ได้นอนแบบว่าปั๊มเพชรขนาดไหนอ่ะเออ ทุกคนอาจจะเห็นว่าแบบว่า ผมแบบ ผมอะไม่ได้ลงคลิปบ่อยนะเว้ยแต่ว่าผมเล่นเกือบทุกวันเกมเนี้ย บอกให้ นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราไป test กันดีกว่าขออนุญาตเอาไป test แบบเนื้อเรื่องนะ ดูกันว่ามันจะซีเหลี่ยมโป้งหรือเปล่า ซีเหลี่ยมโป้งเลยละ I just wanna lay and about forever ตึงตึงตึง I just wanna lay my life together oh yeah หมื่นแปดพอดี เออหมื่นแปดพอดีนี่หว่า อ่ะ อะไรขาดห้าพันใส่ปุ๊บเป็นหมื่นแปดโอเคจะไป ประมาณนี้ประมาณนี้ นะทีนี้ก็ทำอุโนฮานะเป็นหกดาวแดงได้ แต่ว่าเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนนะ เอาตัวนี้เข้า อ่ะอีโกะ กับปูอ่ะประมาณนี้ เอาไปดูในเกมกันนะฮะ ว่าจะมันแบบ ปางเปล่ามะพร้าวเผาหรือเปล่า โอเค อ่า เหลือจะเชื่อนะอิจิโกะร่างนี้ยังไม่มี เป็นไปได้ เป็นไปแล้ว นะครับท่านผู้ชม ทุกท่านทุกคนทุกหนแห่ง กดข้ามไปเลย
排除する。
อ่ะ ก็ action ไม่มีอะไรมากนะ skill หนึ่ง
行け。
เป็นการปล่อยงูไปข้างหน้า ปล่อยงู อ่า แล้วก็แอนิเมชันในการตี หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่า ครั้งที่สี่เนี่ยจะเป็นแบบการปล่อยงูสองตัว ออกจากฝ่ามือนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเคประมาณนี้ skill สองเป็น buff
邪魔をするな。
อ่า เป็น buff เป็นน้ำหนามที่แบบ ก็เป็น skill เกี่ยวกับงูอีกอะนะ อ่า โอเค ส่วน skill สาม
食い尽くせ。
อืม ไม่ได้โดนทั้ง ไม่ได้โดนทั้งจอนะทุกคน เหมือนแบบปล่อยไปข้างหน้าเฉย skill หนึ่งก็แบบพุ่งยาวอะไรเงี้ย
行け。
ประมาณนี้ นะ ดูอิจิโกะกัน อิจิโกะ ร่างนี้ตีใกล้ โอเค เก่งปะวะ skill หนึ่ง โอ้ skill สอง อุ้ย ก็กว้างอยู่ โอเค skill สามทั้งจอ มานี้ ปู่อย่ามาร่างนี้ตีใกล้
逃げられまい。
โอเค
遅い。
skill สองกว้างอยู่
消し済みにしてくれる。
skill สามข้างหน้าจอเหมือนกัน โอเค ประมาณนี้ นะ โอเคนะผมรู้สึกโอเคนะอ่ะเดี๋ยวดูแอนิเมชัน ulti
見せてやろ
นี่อัญเชิญงูกูไม่ได้เบียวแต่กูแค่เป็นหนึ่งเดียวกับงูจงอาง
う。お前はここから逃げられない。
What the fuck? What the hell is that, bro?
二度と会うことはない。
เออ ประมาณนี้ประมาณนี้ ถือแบบว่าถือว่าเท่นะ เท่แบบหล่อเหลาเอาการเอาเรื่องกระเบื้องแตกอะไรเงี้ย เออ I just wanna lay here forever ตึงตึงตึง
排除する。行け。
อุ้ยอิจิโกะแดดไกลโคตร
邪魔すんなよ。
อิจิโกะแดดไกล แดดไกลจริง แดดไกลจริงนะทุกคน อิจิโกะ
遅い。消し済みにしてくれる。
เอาละ ปูกุยจู้
灼熱のこの刃、
โอ้เชิต
食ろうてみよ。
ระเบิดไฟ นะ มันเป็นอะไรไฟไฟอยู่แล้ว ปู่แกเนี่ย ร้อนแรงดุดไฟ
よし。
อืม I just wanna lay here forever ตึงตึงตึง I just wanna let you live together yeah ไป
排除する。
เดี๋ยวทุกคนจะได้รู้ว่าการกินไก่หมดจานมันจะเป็นไง
逃がすわけがねえだろ。
ห่วยเอ้ยกูยังไม่มีเตรียมตีเลย
行くぜ。なんて面倒な敵。
มึงจะรีบฆ่าไปไหนวะ
よし、帰るか。
โอ้ตัวก็หมดอีกกู
排除する。
邪魔すんなよ。くらえ。行くぜ。
หากเจ้าเบิดใจแล้วคงหักไผบ่ได้ สิเว้าจักเทื่อก็ยังเจ็บถึงเจ้าสิมีคนใหม่
行くぜ。くらえ。
ความฮักที่ให้ไป อ้ายบ่เอาคืนดอกคันเจ้าเบิด โอ้
安心しろ。助けに来たぜ。
แค่เนี้ย
安心しろ。助けに来たぜ。
เพื่ออะไรอ่ะเฮือกพูดคำว่าเฮือกเฉยๆอะ What the fuck
よし、帰るか。
What the อะไรครับเนี่ยโอเคประมาณนี้นะครับทุกคนนะอืมแบบพวกน็อกเรอวายอาจจะเป็นคลิปอื่นนะเพราะว่าตั๋วหมดนะตั๋วหมดจริงๆดูดิศูนย์ทับห้าสิบอะโอเคขออภัยด้วยที่ไม้เท่านี้แล้วก็ขอฝากไว้หน่อยฮะสำหรับกิวนะฮะอ่าเลขหนึ่งคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่กิวด้วยนะฮะแล้วก็อย่างที่บอกไปนะครับผมจะนับถอยหลังนะครับสิบวันหลังจากนี้นะครับใครที่มีคะแนนสูงสุดนะครับในกิวนี้นะครับกิวของผมนี้จะได้รับแต่งตั้งเป็นรองหัวหน้าหน่วยกิวนะครับจะไปประมาณนี้ถือว่าเป็นข่าวสารที่มาแจ้งให้ทุกคนได้ทราบกันนะครับประมาณนี้สำหรับกิว Mix Black เลือดผสมนั่นเองนะฮะโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนให้ทำคลิปอะไรต่อไปก็คอมเมนต์ไว้ในใต้ตีนโทษทีโทษทีเผลอๆใต้ใต้คลิปนี้ฮะคอมเมนต์ใต้คลิปนี้เก็บไปละ